พลโทคงชีพตันตวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้กองทัพเรือเสริมกำลังทหารเครื่องมือช่างเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำสนับสนุนหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จัดทำแนวกั้นน้ำและเร่งเปิดทางน้ำลดความเสียหายพื้นที่เขตเมืองพื้นที่เศรษฐกิจและพื้นที่อุตสาหกรรม อี อี ซี โดยในวันพรุ่งนี้เช้า สิบหก กันยายน หกห้า พลเอกประยุทธ์มีแผนและตั้งใจจะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองเพื่อรับทราบสถานการณ์น้ำท่วมและความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่และเยี่ยมเยียนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจุดแรกในเวลา เก้านาฬิกาที่แมคโครระยองเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยทั่วประเทศที่กำลังเกิดขึ้นทั้งนี้กำชับให้ทุกเหล่าทัพยังคงสนับสนุนรัฐบาลเร่งเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่วิกฤตหลายพื้นที่โดยเฉพาะการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงลดความเสียหายการดูแลประชาชนที่ยังคงอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังสูงโดยเฉพาะการเร่งเปิดทางน้ำและระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมโดยระดมกำลังทหารเครื่องจักรและเครื่องมือช่างจากทุกเหล่าทัพเข้าพื้นที่วิกฤตสนับสนุนเร่งกำจัดขยะและวัชพืชจำนวนมากที่ขวางทางน้ำและประตูระบายน้ำออกเพื่อให้การระบายน้ำลงแม่น้ำสายหลักได้เร็วและมากขึ้นรองรับสถานการณ์สภาพอากาศที่ยังผันแปรโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ทุกเหล่าทัพยังคงสนับสนุนกทมอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการช่วยเร่งเก็บสวะเศษขยะจากท่อและทางระบายที่อุดตันเร่งสูบและผลักดันน้ำลงคลองสายหลักรวมทั้งจัดยานพาหนะเสริมรับประชาชนจากจุดขนส่งสาธารณะเข้าพื้นที่พักอาศัยและให้กองทัพช่วยดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง